เนี่ยหน้าค้ำนะเพื่อนเพราะว่า วันนี้แดดแรงจริงถ่ายแค่ฉากที่แบบว่าตากแดดแรงโหดๆนะคือยืน ยืนกลางลานร้อนๆแล้วก็รถวนอยู่สามสามสี่รอบ หน้าเลยค้ำเลย ดูกันสภาพนี้ไปก่อนนะหวังว่าจะกลับมาสภาพดีได้ในเร็วๆนี้ดูแก้มเดี๋ยว ชาลีอะไรนะ อืมตกใจนึกว่านึกว่าเห็นผีอะไรอยู่ข้างหลังตกใจหมดแล้ว ไม่กลัวนะครับแต่ว่า คือไม่ได้กลัวแต่มันแบบว่า มันแปลกดีถ้าสมมติมันดันมีเสียงคน กงกลอะไรจริงๆ อืมมีแก้มนิดหน่อยวันนี้ขายของครับวันนี้ก็เดี๋ยวจะขายของ เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็ต้องพยายามไปไปนอนละเพราะว่า เดี๋ยวไม่หายฟึดฟัดนะครับเนื่องจาก ตากแดดตากลมเยอะเกินวันนี้ตากแดดตากลมแล้วก็ใช้แรงเยอะมากนะครับใส่เล่นฉากในน้ำเยอะ ขึ้นมาผมเป็นคนที่เวลาหัวเปียกน้ำนะครับเวลาที่ถ้าหัวของเราเนี่ยเปียกน้ำแล้วก็ขึ้นมาตากลมอยู่อีกหลายชั่วโมงไม่รีบไดผมอ่ะมันก็จะฟึดฟัดแบบนี้แหละ รักษาสุขภาพเหมือนกันเพื่อนๆ เวลาที่เธอยิ้ม อืม พักผ่อนนะครับ เดี๋ยวผมมากันใหม่พรุ่งนี้ก็น่าจะเดี๋ยวไปพักผ่อนก่อนพรุ่งนี้ไลฟ์จะได้สนุกสนุกเวลาตอนที่ว่าไลฟ์ขายของนะก็ได้เจอกับ พี่ๆที่รู้จักมาขายของแล้วก็เดี๋ยวจะจะ ลองดูออกกำลังกายแนวไหนให้ได้จริงจังสักทีผิดคำพูดตลอดเลยตอนนี้มันคุมยากมากเลยเพราะว่ากินของอร่อยนะครับแล้วก็คือทำงานรอบกะเช้าเนี่ยผมจะทำงานเกี่ยวกับกองถ่าย พอตอนเย็นก็จะเป็นน้องทำเพลงเข้าก็จะทำงานกันถึงถึงดึกนะครับผมสลับสลับกันไป ฝันดีนะครับเจอกันเพื่อนๆเจอกันใหม่นะวันนี้ดีใจที่ที่ได้มาพูดคุยกับเพื่อนๆแป๊บหนึ่ง ดึกมากๆแล้วด้วยนะครับตอนนี้ก็ตีสี่สี่สิบ ไปนอนพักผ่อนกันเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับผมคิดถึงทุกคนครับฝันดีฝันดีครับ อืมบ๊ายบายดีใจนะตอนนี้คือหลายคนเนี่ย จริงๆผมแทบไม่อยากค่อยมาไลฟ์ตอนตีหลังตีสองตีสามตีสี่ละเพราะว่ามันเพื่อนๆหลายคนเนี่ยปรับเวลา นอนกันได้เกือบหมดแล้วนะครับแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยคือตีสองเนี่ยล่วงกันละตอนนี้แล้วก็ตีสี่ตีห้าแม้แต่ตัว host ก็เริ่มจะไม่ไลฟ์กันแล้วเพราะว่า เพราะว่าดึกเกินไปอืม อย่าเพิ่งเบื่อผมยาวนะผมอยากไว้ผมยาวสักพักหนึ่งขออีกนิดนึงอืม เจอกันครับฝันดีนะครับเพื่อนๆเจอกันใหม่ครับขอบคุณทุกคนจริงๆครับที่อยู่เป็นเพื่อนกันคุยกันนะครับผม อยู่กันนานๆครับบ๊ายบาย เนี่ยให้ดูสรุปมันเสียงใครกดมีไหมเนี่ยคุกคีคุกคีคุกคี